นี่รถเดิมโรงงานนะครับผมบอกไว้ก่อนเป็น เอฟ เค แปด นะอย่างที่บอก ที่ไทยมีแค่สี่คันนะครับเฮ้ยโอ้โหรถช้ารถช้าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่รถช้าแล้วนี่มันรถรถชน โอเคนะผมก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมอีกครั้ง dewripperz นะครับก็วันนี้นะครับอยู่ในเกม Assetto Corsa กันเช่นเคยนะครับก็รับชมคลิปอยู่ที่การกดไลค์กดแชร์ subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจผมครับคลิปต่อไปให้ได้รับชมกันด้วยครับผมก็วันนี้นะครับมาอยู่กันในชุดเกาะ Revival อีกแล้วนะครับแต่เป็นเอ่อตัวผมเพิ่งไปอัพคอนเทนต์ตัวเต็มมานะครับก็คือจะสามารถขับเล่นกับบอทได้นะครับก็เนี่ยนะขับเล่นกับบอทในแบบนี้นะก็คือนะต้องลง mod เพิ่มหน่อยแล้วกันนะ แต่ว่าต้องอัพเป็นคอนเทนต์ตัวเต็มนะครับในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ โอเคเดี๋ยวเราไปซิ่งกันดีกว่า นี่ก็ผมก็ลง mod ฝนอะไรไปเรียบร้อยนะครับ นี่ท่านผู้ชมดูแย่เด้อ เดี๋ยวปรับมุมกล้องก่อน นี่ นี่ ชมดูโอ้โหโอเค เดี๋ยวเราตามครับรออะไรครับ ที่ผมปรับเป็นฝนตกหนักสุดนะครับจะขับยากหน่อยแต่ว่าผมก็จะขับแบบไม่เร็วมากแล้วกันเหมือนรถซิ่งแบบทั่วไป นี่ครับแคมรี่ครับ อันนี้แคมรี่นะ ตัวที่ผมขับนี่ก็เป็น เอฟ เค แปด นะครับตัวราคาสี่ล้านบาทไทยนะ เครื่อง สองพัน เทอร์โบ เค ยี่สิบ ขับเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรกันครับเนี่ย รถบัสครับ อะไรครับเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหรถเถื่อน นี่เอาผ่านมีอะไรเต็มเลยผมใส่มาเต็มนะครับ เอามีรถคว่ำครับเอาผ่านคว่ำ ใส่รถบัสขึ้นไปครับ แล้วก็ขับชิวๆเรื่อยๆนะ ก็ไม่ค่อยชิวเท่าไหร่ <laughs> อ่าเลนซ้ายนั่นก็แคมรี่นะครับเดี๋ยวเรา ลองกดกับแคมรี่หน่อยวะ แย่ <laughs> เฮ้ยรถบัสรถบัสลบลบลบเออ มอดฝนนี่คือสมจริงมากนะครับเนี่ยท่านผู้ชมดูดิ แย่ เนี่ยดูดิภาพโคตรสวยนี่เกมปีสองพันสิบสี่จริงป่ะเนี่ยฮัลโหล มีรถครับมีรถเดี๋ยวผมยกก่อน ตามแคมรี่ไป อืมอึดอึดอึดชนแล้วหนีครับรออะไรล่ะครับ <laughs> ไปเรื่อยๆจ้า เบรกก่อนครับเบรกก่อน ฝนตกหนักมากมองไม่เห็นเลย โอ้โห ถ้าขับมุม third person อ่ะมันจะมองเห็นนะผู้ชมแต่ถ้าขับ first person อ่ะคือแบบมองเห็นยากมาก นี่ครับทางขวามี ซี อาร์ แซด นะครับแล้วก็มี ดี แม็ก นะ นี่ฮะ เราสามารถตั้งความเร็วได้นะครับว่าจะให้บอทวิ่งความเร็วเท่าไหร่แต่ผมตั้งไว้ให้วิ่งประมาณไม่เกินสองร้อยนะ พวกบอทอ่ะ เอ้ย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 บอทโอ้โหใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่ม <laughs> ผมตั้งให้บอทแต่ละคันวิ่งไว้ไม่เกินสองร้อยนะครับเพราะว่าถ้ามันวิ่งสักร้อยหนึ่งตามกฎหมายญี่ปุ่นมันจะช้าไปหน่อยเฮ้ยเบรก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 ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด หลบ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  อ่าฮ่าแซงขึ้นไปดิเฮ้ยเฮ้ยรถรถจอดรถจอดอะไรเนี่ย <laughs> ขึ้นขวาครับขึ้นขวาครับ เฮ้ยมุดซ้ายครับมุดซ้าย อ่าอะไรอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสกิดครับ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยแจ๊ดแจ๊ดเกินไปบางทีอะ ผมจะขับสองมุมมองสามมุมมองนะครับก็มีฝากระโปรง third person first person ในทุกๆคลิปนะเพื่อไม่ให้แบบมุมกล้องมันจำเจ <laughs> ลอยไปเลย เพราะว่าแต่ละคนชอบให้ผมขับมุมไม่เหมือนกันนะ ผมก็เลยอ่ะ คลิปหนึ่งผมก็จะเปลี่ยนมุมกล้องขับเรื่อยๆนะครับ เออรถบัสใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห เย่เดี๋ยวเรามา ขับ first person ต่อครับ แย่ ไปครับไปครับสับห้าครับ เข้าอุโมงค์มาแล้ว ใส่หกครับ นี่รถเดิมโรงงานนะครับผมบอกไว้ก่อนเป็น เอฟ เค แปด นะอย่างที่บอก ที่ไทยมีแค่สี่คันนะครับเฮ้ยโอ้โหรถช้ารถช้าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่รถช้าแล้วนี่มันรถรถชนโอ้โห โอ้อะไรกันครับเนี่ย เอาความ ความ อ้าวเกม <laughs> โอ้โห โอ้โหเอาเอาเอา เฮ้ยเฮ้ย ความว่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มใหม่ที่พิษแล้วกันนะ โอเคนะผมท่านผู้ชมก็เรามาเกิดกันในพิษใต้ลูปนะครับข้างลูปก็คือชิบุระนะครับก็โอเคมันมีสองพิษนะครับที่สามารถขับเล่นกับบอทได้ถ้าเราอัพเป็น Content Manager ตัวเต็มนะครับก็โอเคนี่ นี่ผมลองปิดฟังก์ชันทุกอย่างเลยนะครับ เป็นไงอย่างกับรถจริงท่านผู้ชมดู โอ้ยแค่ นี่ท่านผู้ชม นี่นะครับก็เป็นแถบปรับมันจะอยู่ทางขวานะนี่ Weather Effect แล้วก็ Rain Debug อ่าเดี๋ยวผมจะปรับฝนเป็นหนึ่งร้อยน้ำเป็นหนึ่งร้อยนะครับ โอเค วันนี้ CPU เก้าสิบเก้าอ่ะคิดเอา <laughs> นะครับ โอ้โห โห เบรกก่อนเบรกก่อนนะฮะ ฝนตกด้วยถนนลื่น เฮ้ยเบรกเบรก เชมรี่ครับเอ้ยเอ้ย รถบัสนี่มันสายแปดป่ะวะ <laughs> ขับโคตรห้าวอ่ะ ผมว่าแม่งสายแปดเว้ย ผมว่าผมต้องดวลกับมันหน่อยละ ไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์ เอ้ยเจอหน่อยป่ะตบ ตบไฟไล่เอ้ยโอ้ยมันจะชนเลยหนักๆ โอ้ยเค โอ้โหโอ้โห ทำไมบอทมันขับกระเทือนจังฮัลโหล <laughs> เก็บ ขับสัก เรื่อยๆนะเรื่อยๆร้อยสามสิบร้อยสี่สิบแล้ว ฝนมันตกอ่ะมาขับยากอ่ะ ข้างหน้ามีรถนะครับแต่ว่ามันอยู่เลนไหนวะเนี่ยอ๋อดีแม็กโอเค อยู่เลนไหนวะเนี่ย เอาผ่าน เฮ้ยโอ้โหเหลือสองเลนฮัลโหล เฮ้ยรถบัสจะขวดไปแล้วบางทีอะ แซงซ้ายก่อน <laughs> รถเราผิวรถเราผิว ปาดเปรียว ฮึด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 อะไรกันนี่ <laughs> บอลขับก็ยังเถื่อนนะแต่ละคัน ไปครับ เฮ้ยอ๋อเลี้ยวซ้ายกันนะเราตามครับรถตู้ ดี เอช แอล เหรอจะไปส่งของไหนเอ่ย ต่อคิวทำไมแซงไปเลยต่อคิวทำไม เบรกก่อนมองทางไม่เห็น อ๋อเนี่ยท่านผู้ชมดูดิ มองทางไม่เห็นเลยเว้ยเนี่ยโอ้โห มันมองทางไม่เห็น คือฝนผมปรับให้ตกหนักสุดเลยนะ ปรับโคตรยากอะ่ะ เนี่ยต้องปรับมุมนี้มาถึงเห็นครับ เดี๋ยวมีรถเลนซ้าย โอ้โหมันซัดกันค่อยแล้ว ขึ้นขวาไปดิมุดมุดซ้ายมุดขวา โอ้ท่านผู้ชม ครึ่งหน่วงเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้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 เออเออเออใจเย็นไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มแจ๊ด ใจเย็น ใจเย็นพี่เบ้า มีรถครับมีรถครับโอ้โหรถบัสรถบัสทำอะไรอีกแล้ว รถบัสทำอะไร เฮ้ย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  โอ้เฮ้ย มีตอนนี้ด้วยเหรอวะ ใจเย็นไอ้หนุ่ม ช่อง Easy Pass ไป เออช่อง Easy Pass ว่ะ แซงเอาติดไปหนึ่งสเต็ปมุดขวาแซงเอาผ่านโอ้ยโอ้โหเอาความเหรอ เอาเอาเอา เอาได้อยู่โอ้โหรถตู้รถตู้ อันนี้มันห้าวอันนี้มันห้าว เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันเถื่อนกันจริงๆแต่ละคันเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมลองไปปรับบอร์ดนะครับเป็นรถซิ่งด้วยกันดีกว่านี่เป็นรถบ้านเลยใช่ป่ะเดี๋ยวผมลองปรับให้มันเป็นรถซิ่งด้วยกัน โอ้ย เออเดี๋ยวเราลองดูนะครับ